แสดงว่าเสียเพชรนี่
สายน้ำเปลี่ยนใจปลา กาลเวลาเปลี่ยนใจคน สายน้ำวกวน ใจคนวกวนกว่าสายน้ำ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่าครับ ช่อง กัปตันบ้านนาครับมื้อนี้รับ เป็นนายช่างจำเป็นเนาะครับมื้อนี้ มาตัดผมครับ แคมป์ใกล้ๆนี่แหละครับ
ไผ่พงศธรครับบ้านเดียวกันครับ
ครับ นายแบบของเรา จะไปชมกันเลยครับ ก่อนครับอุปกรณ์พร้อมครับ
ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแล้วดิไอ้เตี้ยนนี่ไอ้โจเราขึ้นมา
ครับอุปกรณ์
มามามาเป็นหมู่กัน เออมามานั่งเป็นหมู่กันแค่นี้ละ
ไล่ซ้ายครับ
มาขึ้นมาขึ้นมา
เอาเลยครับเดี๋ยวมาเจอครับ นายแบบของเราครับ
บอกเอาไอ้เซียนกับไอ้โจแล้วถ่ายอยู่นี่มามามา
อะไรนายแบบเรา
นะครับได้แบบ
ครับ
ต้องเลยครับ
เอาส่งตามใจสั่งครับ ครับผม ใช้บริการหลายเที่ยวแล้วครับ ถูกใจ
สั่นเลยเนาะ
มือกลองก็บ่ในมือกลอง
มือกล้องส่วนเว้านะครับ
มือกลองส่วนบ่ในแม่มือกลอง
มีคนจับให้ซื่อครับ เว้าบ่เก่งครับ
อ๋อ
<laughs>
ครับนายแบบเรา
เป็นจั่งใด เฮ็ดงานมื้อนี้เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
นอนเบิดมื้อครับ
เบิดมื้อบ่
มื้อนี้นอนเบิดมื้อครับมื้อนี้
ฮ้วย
นายจ้างบ่อยู่ครับ
โอ้เป็นตาสบายแท้ให้นอนหลายเด้อ
แมวไม่อยู่หนูร่าเริง
บักนัดปากดากเด้อนอนหลายหลาย
ส่งตามใจช่างครับ
ครับผม ถูกใจหลายครับช่างตัดดีแรง
ว่าได้ไหม
ถูกใจหลายถูกใจหลาย
ตัดดีหลายจนได้ใช้บริการครับมื้อนี้
ใช้บริการทุกอาทิตย์ครับ <laughs> ใช้บริการทุกอาทิตย์ บ่ผู้ใดก็ผู้หนึ่งแหละครับคนในแคมป์นี่ครับ5-6 คน สลับหัวกันหัวหน้า
มื้อนี้
หัวละ
หัวนี่ก็ได้เสียไก่เอาฟางตัวหนึ่งเด้อครับนี่ครับ
แม่นครับแม่นครับหลังจากตัดผมแล้วนี่ เสียไก่อบฟางนี่ครับเนี่ย
ครับฟางเราก็เตรียมไว้แล้วครับเต็มแล้วครับลุงครับ
ฟางเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ฟาง เนี่ยครับใส่ค่า
สร้างบ่ธรรมดาเด้สร้าง
ตัดผมช่างนี่ล่ะ ไปตัดก็เสีย
อันบ่ได้กินไก่อบฟางบ่มาให้ว่าซั่นเด้บ่มาตัดให้ว่าซั่นเด้โอ้จำเป็นต้องไปหาฟางครับเล็มเอาคาดขวดเอาว่าซั่น <laughs>
เป็นจั่งใดครับเฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยบ่
โอ้ก็
เว้าสู่ฟังแหน่ดู
เมื่อยแหน่สบายแหน่ไปละครับไอ้ ยามมื้อเช้าก็เมื่อยแหน่จักหน่อยก็ตากหมอกแหน่ตัดดอกไม้ก็ถูกหมอกถูกฝนแหน่นั่นล่ะเปียก ช่วงบ่ายมาก็ขึ้นเข้าโรงงานก็ มีแต่อยากนอนล่ะครับกินข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ดงานล่ะครับมันสิไปเหลือบ่ <laughs> นายจ้างก็ไคแหน่อยู่ดอกเฮ็ดงานให้ได้ก็บ่ค่อยมาดอกมื้อหนึ่งก็เที่ยหนึ่งสองเที่ยห่าเที่ยก็โทรมาบอกเอาเวลาเอา คันเฮ็ดงานบ่ได้หลายก็มื้อใดละมื้อนั้นละโลดสามเที่ยสี่เที่ยก็บ่ทันได้ค่ำ
นายแบบ
สร้าง
ช่างอาย
หน้าตาจั่งซี้นี่ตัดออกมาเนี่ยโอ้ยหล่อคัก
ว้ายอย่างคักเลย
โอ้ย
นายแบบ
มันคนละคนกันครับถ่ายรูปหลังตัดกับก่อนตัดนี่ ย่างขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเขาว่าบักคิมบักคิมมาซั่นเด้ย่างลงไปนี่เขาจำบ่ได้เลยเด้นี่ <laughs> เป็นจั่งใดน้อพี่น้องอิสราเอลเนาะทั้งภาคใต้ภาคเหนือเนาะ สบายดีบ่เนาะภาคใต้ร้อนบ่ภาคเหนือหนาวบ่เนาะ
เลยแหม
คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อพอได้รู้นำแหน่เพราะบ่ได้ไปอยู่ภาคเหนือภาคใต้นะ
อันนี้อยู่ไสนี่ครับอยู่ไสนี่
อยู่ภาคกลาง ภาคกลางครับภาคกลาง
ภาคกลาง
อากาศอุ่นดีครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่หนาวยามมื้อเช้านี่หนาวสวยๆมาก็ร้อนนะครับ ภาคใต้เป็นจั่งใดน้อเป็นตาร้อนบ่น้อคอมเมนต์มาได้เด้อ
แต่ว่าอั่นเบิ่งแต่ว่าอั่น
สู้ๆเด้อครับสู้ๆ
ภาคเหนือหม้องเก่าไปอยู่หั้นร้อนเดะ
แม่น
มาอยู่นี่
เย็นนะครับ
บ่มีห้องแอร์มันเย็น
แต่ว่าอยู่นี่ก็เย็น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 ร้อนๆเดะ ทางเที่ยก็เย็นทางเที่ยก็ร้อนทางเที่ยก็
อืม
สบายนะ ก็ธรรมดาอากาศบ้านเราเลยล่ะไปอยู่นี่อยู่ภาคกลาง
อืมว่ามันสิร้อน ว่าเป็นภาคเหนือว่า
คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อติดตามมาเด้อคอยติดตามมาเด้อกัปตันบ้านนาเด้อ
เลยแหม
กดไลก์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ครับแชร์หลายๆเที่ยก็ได้ครับแชร์ให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่ง
Subscribe
แต่อยู่ไอ้เขตใกล้ๆก็ทักมาได้เด้อครับเดี๋ยวไปตัดผมให้ฟรีครับ
ครับ ตักมาได้ครับอยู่เขตแถวแถวหมู่ชาบแถวแถวไอ้เที่ยวมอนแถวแถว นาตาเนียกับแถวแถวใกล้ๆกันนี่ก็พอไปได้อยู่ดอก แต่ว่า ค่ารถมันแพงเด้ <laughs>
ค่ารถแพงแหน่ครับ
ตัดก็มาตัดให้กันซื่อๆนี่นะครับพอได้กินเบียร์กินนั่นนำกันกินข้าวกินน้ำนำกันพอได้ วันหยุดมื้ออื่นวันหยุดก็พอได้มาอายมาตัดผมมากินข้าวแลงนำกัน
ปาตอกปาร์ตี้
คนไทบ้านเดียวกันเนาะ
ปาร์ตี้
เป็นจั่งใดน้อครับอยู่อั่นแคมป์ค่าแรงค่าหยังดีบ่ นายจ้างเป็นจั่งใดโหดบ่
โหดอยู่ครับนายจ้าง
โหดอยู่บ่ บอกแล้วมาไกลเนาะ ด่าก็ด่าไปแหน่บ่เข้าใจเนาะ <laughs> แม่นบ่
<laughs>
คือกันล่ะครับอยู่ไสก็ บ่ว่าแต่อยู่อิสราเอลอยู่ไทยดอกครับคันเฮ็ดงานให้เขาบ่ได้เขาก็ด่าอย่างเดียวล่ะ เฮ็ดงานให้เขาหลายมีแต่ว่าดียกมือให้นะครับ
ตบ
ตบมือท่วมหัว เฮ็ดงานบ่ได้มีแต่ยกมือหนีครับ เพราะว่าอิหยัง คืออาย
<laughs> มือกล้อง
<laughs> ตัดบ่นี่ตัดออกบ่นี่ตัดบ่นี่
ฮะ
มีตัดบ่นี่
อ่า
ตัดอยู่ตัดอยู่ ทนเอาครับอดทนเอาสู้ๆครับ
อดเอาครับสู้เอาครับมาไกลครับ กว่าสิได้มาเทิงไปสมัครเทิงไปหยังตรวจเลือดตรวจโรค เสียเงินมา โอ้หลายอย่าง
ตรวจขี้ตรวจเยี่ยว
เว้าแล้วน้ำตาสิไหล
บ่เอามาค่าแรงขั้นต่ำพู้น
ครับ
บ่ฮอดแท้แท้ ได้เท่าใดครับ 150 <laughs>
ไปเราเฮ็ดงานหาเงินนั่นล่ะ เศรษฐกิจมันก็ดีอยู่อิหยังมันก็ดีอยู่แต่ว่าประหยัดนายจ้างได้บ่ แล้วแต่ดอกครับแล้วแต่
ดี ก็อยู่บ้านเราอยู่ล่ะครับ
พอดีพอดีอยู่ก็มีพอกินพอใช้ก็พอเหลือดอก แต่มันก็บ่ขาดมือขาดมือดอกครับคันเราบ่เล่นการพนัน กินเหล้าเมายาเราก็พอได้อยู่กินเหล้าเมายาเราก็ธรรมดาก็กินแหน่ล่ะครับเลิกงานมาก็คือจั่งอยู่บ้านเรานี่ล่ะ เลิกงานไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาก็ มีแต่นั่นล่ะขวดสองขวด
พอแก้เมียเห็นบ่
กัน ครับพอได้แก้เมื่อยครับอยู่นี่ก็
แม่นครับ
ห่าลางเที่ยก็ สังสรรค์กันขวดหนึ่งบ่หรือป๋องสองป๋องจั่งซี้นะพอได้ แดดร้อนแรงหลายมื้อนี้ก็กินเบียร์ ยามหนาวยามหยังก็กิน พอได้แก้ล่ะครับ มันก็บ่พอได้ขาดมือดอกครับผู้ขาดมือขาดตีนผู้อยู่บ้านก็พอได้ใช้นำอยู่ดอก
เบิ่งตัดผมเรามาเบิ่งย่างหมูก่อนนะแป๊บนึงครับ
<laughs> มันไหม้แล้ว
ไหม้แล้วบ่ครับ ย่างหมูไว้นี่ราคาตัดผมครับย่างหมูล่อนี่ครับ เอ้ยกำลัง แจ่มครับ โอ้ยยังบ่ทัน ยังบ่เท่าใดครับ เอาอีกก่อนจักหน่อยครับ ตึบ
เยี่ยมยกไป
มีฮอดแมวโอ้แมวแต่ละแคมป์นี่หลายครับแมวครับ ผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อครับแมว
ฟังไปทั้งคุณนะเมนูต่อไป
ครับครับ
อบ อบวงอบไก่
ไก่อบฟางเมนูต่อ
นี่ครับ
ไก่อบฟาง
ไป
ไก่อบฟางครับ
ผมรู้มาแล้ว
ก้นหลุมไว้แล้วครับไก่อบฟาง
มีคลิปต่อมีคลิปต่อครับ
นี่ครับ เลยสิมีคลิปอีกไหม
มันต้องติดตามมันต้องติดตาม
ว่าไก่อบฟางอิสราเอลนี่ครับฟางเราเตรียมพร้อมแล้วครับ เต็มนะครับฟาง ครับ การอยู่การ กินก็ บ้านเราแหละครับ อยู่ก็อยู่แบบบ้านเรา <coughs> กลับมาเบิ่งสร้างไหมครับสร้าง
อากาศภาวะ สิ่งแวดล้อมก็คล้ายๆกันล่ะครับกับประเทศไทย การอยู่การกินมีเบิดทุกอย่าง
ฮ้อนก็บ่ลื่นกันหรอก
แม่นครับ เพียงแค่ วัฒนธรรมมันต่างกันนะครับ ความเป็นอยู่ความเจริญ
หาเยี่ยวหนูเยี่ยวกิน
ตัดบ่เก่งหรอกครับแต่ว่าเฮ็ดด้วยใจครับ มาหัดเอาอยู่นี่แหละครับ เฮ็ดเป็นแล้วก็เลยบ่อยากเก็บไว้ครับเลยอยาก แบ่งปันครับ ตัดออกแล้วก็ใส่หมวกคือเก่า <laughs>
ถูกใจอยู่ครับงามอยู่ครับถูกใจช่างครับใช้บริการหลายเที่ยแล้วครับ
บ่ถุยขาวโลดขาวขึ้นมาโลด
ใช้บริการหลายเที่ยแล้ว
ว่าสิเล็มอีกรอบหนึ่ง เบอร์เก่า
คนรู้ใจเพิ่นก็บอกตัดทรงนักเรียนหมดแล้วโอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะ หน้าบ่ให้นะ
คนรู้ใจ <laughs> คนรู้ใจ
ตัดผม กูบ่ได้ไลฟ์สดเนาะบ่คือจั่งไลฟ์สดเนาะเรามีคนคอมเมนต์เนาะ คนคอมเมนต์เนาะพากไก่พากหยังว่าซั้นเนาะ ทำไมสร้างประจำไอ้ที่หลุดนี่แหล้ว โอ้คือหูว่าแสดงว่าดังเติบเลยนี่ครับดังครับครับนี่ดังครับ
ดังดังอยู่ครับ
มื้ออนไปตัดข้างพุ่นบ่ปาดงานเพิ่นคือหลายให้น้องบาดนี่
หูจักสร้างเซียนผมบ่นี่ครับ
บ่
หูจักเบิดละสร้างเซียนนี่ครับสร้างเซียน
เอา
ตันบ้านนาครับ
ทั้งใดครับ
เอาซั่นล่ะครับตัดผมก่อน โอ้ยคือบ่จังซั่นเนาะบ่
เป็นไอหนึ่งบ่
แพงอยู่
คือเสียงไอหนึ่ง
เอาแค่นี้ละตัดผมก็ได้ เอาเลย
ผู้ใด
ไอ้
ปลาไก่
ไอ้มี่แก้มไก่ไอ้มี่
โอ้
ตัด
บ่อยเราทักมาอยู่
บ่ มาทางนี้แน่ว่าซั่นเด้
เราทักมาอยู่ว่า
ตัดผมมาหน่อย
มาตัดให้แหน่มื้ออื่น
เออแม่นล่ะแล้วว่ามื้ออื่น
พี่บอยพี่บอยข้อยได้บอกเลาว่ามาพี่มาพี่ว่าไอ้ กำลังตัดอยู่แคมป์ซาวอยู่ เลยว่ามื้ออื่นว่า
เขาเจ้าบ่หยุดบ่แคมป์นะ
แคมไก่บ่มีหยุดแคมไก่นี่เก็บไข่ทุกมื้อมัน แคมไก่นี่สิหยุดไอ้คล้ายๆว่าสิหยุด มื้อละคน ปีใหม่สงกรานต์อิหยังวันพ่อวันแม่ก็เพิ่นก็บ่ได้หยุดเดะ
เขา เจ้าเปลี่ยนกัน
แม่นครับ คันแม่นคนหยุดก็คือว่าบ่ได้เก็บไข่นะ
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดไปตามปกติเลยคือ เงินเดือนตายตัวนะ ฝนตกแดดออกเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิดนะ เอ้าไอ้โจ้เจ้านี่เป็นคนจังหวัดใด
สองจังหวัด
จังหวัดหนึ่ง จังหวัดหยังแหน่
ที่แรก บ่เอาเนาะ ไปเรียนอยู่อั่นนำ เอื้อยแม่หั้นล่ะ
ถามประวัติกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ คนอยู่นำกัน
อยู่ จังหวัดเลยครับ
อยู่อำเภอใด
<coughs> อำเภอภูหลวงครับ
ภูหลวง
ครับ
ภูหลวงภูหอนี่บ่
แม่นแล้ว
อ๋อ
ติดภูหอเลยครับ
อันละภูหลวงก่อนใครภูหอครับไอ้วังสะพุงภูหลวงภูหอครับ
ภูหอก็ ภูหอคืออยู่บ้านเลย อยู่บ้านเลยล่ะ คืออยู่ตีนภูหอเลยอะเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
อยู่ใกล้โรงเรียนภูหอวิทยาคมบ่
ฮะ
ภูหอวิทยาคม ภูหลวงวิทยาคม
ภูหลว งโรงเรียนเก่าล่ะครับ
ภูหลวงวิทยาคมอยู่ใกล้กันบ่
นั่นล่ะ
เอ้
โรงเรียนเก่าครับ
ยคือใกล้กันแท้เนาะบัดนี้ ผู้สาวเก่าอยู่หั่นล่ะ
โรงเรียนเก่าน่ะโรงเรียนล่ะเรียนจบจาก
บ้าน เขาอยู่บ้านอีหยังก็อยู่ลุบๆดอกบ้านเขา
วิทยา ภูหลวงวิทยาคมล่ะครับ
อยู่ในซอยตัวบ้านโรงเรียนน่ะนี่โรงเรียนใหญ่เติบอยู่ดอกแต่ว่าอยู่ในหลืบนะ
โรงเรียนก็ประมาณ2,000พู้นล่ะคิดว่า
แต่ว่าอยู่ในป่าจักหน่อย แต่ว่าอยู่ตีนภูเขาพุ่นล่ะ โรงเรียนน่ะ อยู่ใกล้กันแท้เนาะบ้าน สาวเก่าอยู่ภูหอพี่น้องอยู่ภูอั่นไอ้วังสะพุง แล้วบัดนี้ย้ายมาอยู่จังหวัดใดครับ
ย้ายมาเพชรบูรณ์นะครับ
โอ้ใกล้ๆกันเนาะทางลมสักบัดนี้เนาะ
สัก
เสร็จแล้วครับ
ครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้
รอเลยครับ
ว่าครับถูกใจครับถูกใจครับ ต่อไปจะเป็นเมนูไก่อบฟางนะครับบัดนี้ค่าตัดผม
ต่อไปเมนูไก่อบฟางครับ
ครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนนะครับร่ำๆรวยๆนะครับ สู้ๆครับ สวัสดีคร
ครัับ
บ